เกิดของพี่ปางค่ะ
อ่า
เดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งเป่านะ
หนูเป็นพี่น้องกับพี่ปางหนูต้องเอาตา
ร้องเพลงก่อนแล้วให้พี่ปางอธิษฐานก่อนนะคะ ถึงจะช่วยพี่ปางเป่านะอ่ะ
เออ
อ่ะ
อ่ะวันนี้เป็นวันเกิดของพี่ปาง
ขอให้พี่ปางมีขอ
อ่า Happy Birthday ให้พี่ปาง ขอให้พี่ปางมีความสุข
เออพี่ปางมีความสุข
พวกเราร่วมดีใจกับพี่ปางนะคะอ่ะหนูก็เป็นน้องพี่ปางอ่ะสวัสดีพี่ปางก่อนสวัสดี
ให้เจ็บไข้ได้ป่วยนะ
มาจะร้องร้อง
ขาให้หายเร็ว
เออ
อ่ะ
อ่ะ
นี่จะร้องพักจะร้องเหมือนหนู
ๆอ่ะ
อ่ะเริ่มอ่ะ
Happy
Birthday
to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
เอาเป่า
อ่ะพี่ปางอธิษฐานสิอธิษฐานอธิษฐานยัง
อันนี้ค่ะ
อธิษฐานยังอธิษฐานยังอ่ะเอาเลยอ่าแรงมากมากเอาที่เดียว